ครับผมผมกุตุ้ยเช่นเคยครับคลิปนี้ อี พี นี้นะครับจะมาพาฝึกนะครับในรูปแบบนะครับของ Major Scale สามตำแหน่งเช่นเดิมนะครับอ่าทีนี้คลิปนี้ อี พี นี้นะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะเดี๋ยวกลัวกล้องไม่โฟกัสนะครับ เดี๋ยวช่างกล้องถอยถอยถอยตูดกล้องมีมานี่อ่าโอเคครับโอเคครับโฟกัสแล้วครับอ่าทีนี้นะครับวันนี้ก็จะพามาลุยต่อนะครับในคีย์เมื่อกี้คีย์ D นะคีย์นี้ก็จะเป็นคีย์ A นะครับ อ่าตำแหน่งก็อ่าง่ายๆครับ A นี่ตำแหน่งแรกเนาะตรงนี้นะครับก็คือ A position สายเปิดนี่เองครับตำแหน่ง root สายที่ห้านะ ตรงนี้นะครับอ่าตำแหน่งที่สองครับคือ A ตรงนี้ครับ อ่าก็คือตำแหน่ง root สายที่หกนะ ตรงนี้นะครับ อ่าฝึกจำมาเลยนะได้เลยนะครับ ตำแหน่ง root ครับต่อไปครับคือ A ตรงนี้ครับ นะครับอ่าทีนี้นะครับพอเราฝึกได้แล้วนะครับทุกตำแหน่งแล้วทีนี้เรามาฝึกอ่าเชื่อมโยงกันโดยการฝึก take off โดยใช้ลักษณะของการอัดเสียงนะครับปกติจากคอร์ด A เข้าไป one two three four A อืม ได้ A มาแล้วนะครับ A major อ่า ต่อไป F สองสาม A ไป อ่านะครับต่อไปครับเราอาจจะใช้เวลาฝึกนะครับโดยการฝึกทุก position นะครับอ่า แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับก็คือเราพยายามจำตำแหน่งให้มันสอดคล้องกันแล้วก็สามารถเชื่อมเชื่อมกันได้เช่นตัวเล่นเมื่อกี้ ตรงนี้เนาะแล้วก็ ย้ายนิ้วหนึ่ง ย้ายนิ้วหนึ่งนะ ย้ายนิ้วหนึ่ง นะครับ อย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับขอให้จำคอร์ดโทนนะครับ นะครับ นะครับจำคอร์ดโทนแล้วก็จำตำแหน่งนิ้วเพื่อจะไปฝึกใหญ่ๆอยู่หลักการอยู่สามตำแหน่งนะครับ อ่าสำหรับคีย์นี้เอาไปเพียงแค่นี้ครับ